ที่เราเนี่ยใช้ variable ไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะเริ่มมีคำถามเกิดขึ้นในใจว่า เราควรตั้งชื่อแบบไหนดี ถึงจะดีที่สุด ถ้าหากว่าเราเนี่ยทำโปรเจกต์เล็กๆ หรือว่าทำโปรเจกต์อยู่แค่คนเดียวเนี่ย เรื่องนี้เราอาจจะไม่ต้องคิดเลยก็ได้ เพราะว่าตัวแปรต่างๆที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ย เราจะเข้าใจความหมายของมันทั้งหมด แต่ปัญหาเนี่ยมันจะเริ่มเกิดขึ้นเวลาที่เราเนี่ยทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่มันมีการกินระยะเวลาที่นาน พอผ่านไปหลายๆวันหลายๆสัปดาห์เข้าไปแล้วกลับมาอ่านโค้ดตัวเองเนี่ย เราจะเริ่มจำไม่ได้แล้วว่าเขียนอะไรเอาไว้เนี่ย หรือทำโปรเจกต์ที่มีขนาดใหญ่มากหลายส่วนที่ทำงานร่วมกัน เราจะเริ่มสับสน เราจะเริ่มนิยามตัวแปรอะไรซ้ำๆๆๆกัน และที่แย่สุดก็คือว่าถ้าเกิดเราทำงานกันเป็นทีมเนี่ย แล้วเราเขียนตัวแปรเนี่ย แล้วคนอื่นมาอ่าน เขาอ่านไม่เข้าใจเนี่ย อันนี้จะมีปัญหาเกิดขึ้น ทีเนี้ยมันก็เลยเป็นปัญหาว่า เราเนี่ยควรตั้งตัวแปรแบบไหนถึงจะดีที่สุด มันมีคำพูดอยู่ ก็คือเขาบอกว่าโค้ดที่เราเขียนขึ้นมาเนี่ย มันถูกอ่านบ่อยเสียยิ่งกว่าถูกเขียนขึ้นมา ซึ่งคำพูดประมาณเนี่ย คนที่พูดเนี่ยก็คือคุณไกโดเนาะ คนที่เป็นคนสร้างภาษา Python ขึ้นมา เขาเนี่ยได้เสนอมาตรฐานตัวหนึ่งขึ้นมาชื่อว่า PEP แปด แต่ขอเรียกว่า PEP แปด แล้วกันเนาะ เขาเสนอตัว PEP แปด ขึ้นมา เพื่อเป็นตัว guideline ว่าเราเนี่ยควรจะเขียนภาษา Python เนี่ยแบบไหนมันถึงจะดี มันถึงจะแบบว่าถือว่าโอเค อ่า นี่เขาบอกว่ามันเป็นไกด์ที่บอกว่าเขียนตัวแปรยังไงมันถึงจะเคลียร์ เขียนแบบไหนมันถึงจะอ่านออก แล้วก็กระทัดรัด เขาก็บอกว่ามันเป็นแค่ recommendation เนาะ มันไม่ใช่ rule เป็นแค่ข้อแนะนำ PEP แปด คืออะไร PEP แปด เนี่ยมันคือ guideline ที่แนะนำเราว่าควรจะเขียนแบบไหน จัดข้อความยังไง space ขนาดไหน ย่อหน้าขนาดไหน ซึ่งมันเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ยได้ง่ายขึ้น แล้วก็หลีกเลี่ยงบั๊กที่มันไม่ควรเกิดขึ้น อย่างเช่นบั๊กที่แบบเกิดจาก conflicting name ก็คือแบบสร้างตัวแปรขึ้นมาแล้วแบบงงตัวแปรเองอะไรประมาณนั้น อ่ะ อันนี้คือตัว PEP แปด เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าหน้าตาเขาประมาณไหน สำหรับตัว PEP แปด เนี่ยอ่ามันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งมันอ่านค่อนข้างยากเนาะ มันมีdetail ค่อนข้างเยอะ แล้วก็อ่านค่อนข้างยาก แต่ถ้าเกิดทุกคนสังเกตเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมี topic เนี่ยเต็มไปหมดเลย แต่ที่พวกเราเนี่ยต้องโฟกัสก็คือในจะเป็นในส่วนของเรื่อง variable เนาะ ซึ่งถ้าเกิดไปอ่านเองเนี่ยปวดหัว แนะนำว่าถ้าเกิดอยากศึกษาเนี่ยให้ลองไปอ่านที่เขาเนี่ยสรุปเอาไว้ตามเว็บเนาะ อันนั้นจะอ่านง่ายกว่าย่อยง่ายกว่าเยอะเลย หลักๆเลยเนี่ยที่ผมไป research มา PEP แปด เนี่ยมันมีใจความหลักๆเนี่ยอยู่ด้วยกันประมาณนี้ อันที่หนึ่งก็คือว่าพยายามหลีกเลี่ยงอะไรก็ตามที่มันทำให้เราเนี่ยสับสน character ไหนก็ตามที่แบบใช้และสับสนเนี่ยหลีกเลี่ยงซะ ซึ่งในที่เนี้ยก็คือตัว L กับตัวหนึ่งเนี่ยควรหลีกเลี่ยงเนาะ ตัว O กับตัวศูนย์ควรหลีกเลี่ยง ถ้าเกิดว่าดูตัวอย่างเนี่ยคือหลาย ๆ ครั้งเราเราแยกไม่ออกเลยซ้ำว่าไหน L ไหน O อันถัดไปก็คือว่าเวลาตั้งชื่อเนี่ยขอชื่อที่มัน concise เนาะกระทัดรัดแล้วก็ meaningful พยายามหลีกเลี่ยงชื่อที่มันมันยาววุ่นเวอร์เกินไป อย่างเช่นอันนี้เนาะมันยาวเกินไป เราสามารถเปลี่ยนได้เป็นแค่ตัวนี้ อันถัดไปก็คือพยายามอย่าใช้ shadow built in หรือว่า keyword ก็คืออะไรประมาณนี้ จริงๆเนี่ย list string print for เนี่ยบางอย่างเนี่ยอย่างเช่น string เนี่ยมันสามารถใช้ได้นะ มันสามารถใช้เป็นชื่อของ variable ได้ มันจะมีสองประเภท ประเภทแรกก็คือไม่สามารถตั้งชื่อได้เลย เช่น for ทุกคนเห็นแล้วว่าถ้าเกิดใช้เนี่ยมันจะ syntax error แต่บางอย่างเช่น string เนี่ย str เนี่ยมันใช้งานได้ แต่ไม่ควรใช้ เพราะว่ามันจะทำให้เวลาเราเขียนโค้ดเนี่ย มันจะมีบางอย่างประหลาดๆเกิดขึ้น เป็นไม่ได้เนี่ยก็ ถ้าเกิดต้องการใช้จริงๆ ก็ใช้เป็นแบบนี้ แต่เป็นไม่ได้คือพยายามหลีกเลี่ยงเอาไว้ แล้วทีเนี้ยหลักการของมันก็คือยังมีข้อก็คือว่าสำหรับตัวแปรเนี่ยเราเนี่ยควรใช้สิ่งที่เรียกว่า lower snake case style ส่วนอะไรที่แบบมันเป็นค่าคงที่เนี่ยเราควรจะใช้สิ่งที่เรียกว่า upper snake case ซึ่งหลายๆ คนเนี่ยมาถึงตรงนี้ก็อาจจะแบบว่ามันคืออะไร เหล่านี้มันคือสไตล์ของการเขียน ซึ่งมันจะมีอยู่ด้วยกันหลายสไตล์เนาะ แต่ว่าบทเนี้ยมันเป็นบท variable ก็เลยโฟกัสอยู่แค่ สอง ส่วนก็คือในส่วนของ variable แล้วก็ constant จริงๆ เนี่ย constant เนี่ยก็ถือว่าเป็น variable แบบหนึ่ง เพียงแต่ว่ามันเป็น variable ที่มีการเก็บค่าคงที่แล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลง เช่นค่า pi อ่ะทีนี้เรามาลองแก้โจทย์กันดูนะ สมมุติว่าผมเนี่ยให้โจทย์ว่าเฮ้ยมีวงกลมอยู่วงหนึ่ง รัศมี radius เนี่ยเป็น สิบ อยากให้ช่วยคำนวณ diameter เนาะ ช่วยคำนวณเส้นรอบวง แล้วก็ช่วยคำนวณ area ให้หน่อย ทำยังไง อ่า จากเมื่อกี้เนาะบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวแปรเนี่ย โดยทั่วไปเนี่ย เราจะใช้ lower snake case ก็คือประมาณนี้ เป็นตัวเล็กทั้งหมด ตัวพิมพ์เล็กทั้งหมด ถ้าหากต้อง space เอาตัวนี้มาใช้ ถ้าเกิดว่าเป็นค่าคงที่ ให้ใช้ตัวใหญ่ทั้งหมด ทีเนี้ย อย่างที่บอกนะว่าอ่ะสมมติโจทย์ข้อเนี้ย หา perimeter เส้นรอบวงก็สอง pi r หา area ก็ pi r กำลังสอง ก็จะเห็นว่ามันมีค่า pi เนาะ ค่า pi แล้วก็ใช้เป็นแบบนี้ เป็น upper snake case ส่วนตัวแปรทั่วไปก็ใช้เป็นแบบนี้ ทีนี้อันนี้คือโค้ดเต็มๆ ก็จะเห็นว่าเวลาที่เราเนี่ยต้องการที่จะนิยามตัวแปรอะไรเนี่ย ก็ใช้เป็นแบบนี้ เป็นตัวพิมพ์เล็กธรรมดา อย่างเช่นนี้หา diameter เนาะ ก็คือเป็น สอง อาร์ หาเส้นตรงนี้ อันถัดไปก็คือหาเส้นรอบวงก็เป็น สอง pi r ก็แบบนี้ แล้วสุดท้ายก็คือเป็น area แล้วก็ปริ้นออกมาก็ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดู lab กันเลยดีกว่า โอเค ก็เป็น lab ที่สองเนาะ lab topic ที่สอง เป็น PEP แปด naming standard อ่ะ lab นี้ก็ให้เป็นตัวของวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงเนาะ แล้วก็หาเป็น diameter หาเป็นเส้นรอบรูป แล้วก็หาเป็น area ทำยังไงได้บ้าง อันนี้เป็นสูตรที่ให้มาเนาะ อ่ะ ทีนี้มาข้อที่หนึ่ง บอกว่าหาเป็น diameter ก่อน อ่ะ ปุ๊บ diameter สูตรของมันก็คือ สอง pi r เนาะ สมมติผมตั้งชื่อว่า diameter แบบนี้แล้วกันเนาะ ก็เป็น สอง คูณค่า pi ที่เป็นค่าคงที่แล้วก็คูณ r ถัดไปก็คือหาเป็นเส้นรอบวงเนาะ perimeter อ่า ทีนี้ก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าเออถ้าเกิดเป็นตัวแปรทั่วไปเราก็ลองใช้เป็น snake case เนาะ เราอาจจะตั้งชื่อแบบนี้ว่าเป็น perimeter underscore circle แล้วก็เท่ากับ สอง คูณ pi คูณ r เอาโทษครับโทษครับ อันนี้มันต้องเป็น สอง คูณ r เนาะ จริงๆก็คือเป็น r บวก r เนาะ เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้ อันนี้เราเป็นสอง pi แล้วก็ r r อย่างนี้ และสุดท้ายก็คือเป็น area area สามารถหาได้ด้วยแบบนี้ perimeter ของ area เท่ากับ pi คูณ r กำลังสอง จริงๆได้สองแบบเนาะคือเป็น r คูณ r ก็คือเป็นกำลังสองเหมือนกันหรือแบบเป็นแบบนี้ก็ได้ อ่ะ กด run แล้วก็มา print ค่ากันเนาะ บอกว่า print เป็น circle เส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับตัวนี้อ่ะลองเช็คดูสิอ่ะถูกต้อง print circle perimeter เส้นรอบวงเท่ากับอ่าถูกต้อง print อ่าประมาณนี้